รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการข่าววันนี้นะคะจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดสามโก้นะคะตำบลสามโก้อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะคะค่ะและภายในวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะคะที่วัดสามโก้จะมีงานประจำปีนะคะก็ตรงกับเดือนเมษายนนะคะช่วงเดือนสงกรานต์นะคะค่ะและภายในวัดนะคะจะมีสาระดีๆอะไรเดี๋ยวน้องจิ๊บนะคะจะให้ท่านพี่กรรมกรรมการนะคะท่านได้บอกกล่าวกับเรานะคะว่าจะมีงานวันไหนกันบ้างค่ะสวัสดีค่ะ
มาครับ วันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก วันที่สิบสี่จะมีดารามา
ค่ะ
วันนั้นวันที่สิบสี่แล้ววันที่สิบห้าก็ยังมีงานอยู่วันที่สิบหกส่งน้ำพระ ลาลอยลูกครับ
ค่ะอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมคะวันที่ สิบสี่ นะคะพบกับทีมงานสกุลเดชโปรดักชั่นนะคะทีมงานดาราร่วมบุญนะคะจะมาช่วยกับทางวัดสามโก้นะคะเพื่อร่วมบุญนะคะค่ะภายในวัดนะคะจะมีความสำคัญอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวน้องจิ๊บนะคะกับพี่คณะกรรมการนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดสามโก้และไปกราบนมัสการหลวงพ่อพร้อมๆกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับทางทบห้าเวลาตีห้าครึ่งทุกวันเสาร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดสามโก้นะตำบลสามโก้อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะครับนั่งอยู่พระครูวินิตธรรมานุรักษ์ซึ่งเป็นเจ้าวาดที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราก็ถามคณะกรรมการและพระคุณเจ้าว่าภายในวัดแห่งนี้จะมีงานบุญอะไรบ้างครับกราบนมัสการคุณเจ้าครับผม บอกสื่อรายการทักนิดนะครับผม
ในช่วง
ใน สงกรานต์
สงกรานต์นี้เราก็
ครับผม
จะมีการทำบุญและทอดพระป่าสามัคคี
ครับ
นะเดี๋ยวก็มีกิจกรรมก็คือเรามีส่งน้ำพระหนึ่งร้อยรูป
อืม
ประจำทุกปี
ครับ
ก็จะมีทอดพระป่าประจำ
ครับ
มีงานประจำปีคือทอดพระป่าทุกปีเริ่มงานเราก็เริ่มวันที่สี่สิบห้าสิบหก
ครับผม
ครับเราจะทอดกัน ได้ทุกวันทอดทุกวัน
อืม
ใครมาก็ได้ทอดทุกวันแต่เราจะมีจัดงานด้วยกลางคืนมีการประจำปีประจำครับ
ครับและคณะกรรมการล่ะครับมีอะไรที่ช่วยทางวัดมั้งครับผม
ผมก็มาช่วยวัด
ครับ
พระป่ามั่งอะไรมั่งครับ
อ๋อหลายๆอย่างภายในวัด
หลายอย่างครับ
ช่วยงานภาวนานะผมก็มาช่วยอยู่เรื่อยเลย
นะพี่นะ ครับผมครับเป็นวัดที่ดีเด่นแล้วก็เป็นคณะกรรมการที่ช่วยเหลือวัดวารารามมาตลอดนะครับคุณเจ้าวิหารอันนี้คณะกรรมการคือหลวงพ่อที่มากราบไหว้คือหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อ
ครับ
หลวงพ่อโตหลวงพ่อเพชรครับวิหารหลังนี้คือวิหารหลวงพ่อโตหลวงพ่อเพชร
หลวงพ่อโต อืม อืมส่วนมากสาธุชนคนเดียว
เรา หลวงพ่อโตหลวงพ่อเพชรนี่ก็อายุประมาณร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปีนะครับอืม
ครับร้อยกว่าปีวิหารหลังนี้ก็เรื่องเก่าแก่มาก
อืมครับผม
เดิมทีหลังคาเนี่ยพังหมดไม่มีอะไรเลย
อืม
หลังคาพังเป็นแหล่งนกอยู่หมดเลยเลยก็ตัดสินใจซ่อมแซมคือบูรณะขึ้นมาใหม่
ครับผม ครับ อืม
โครงเป็นโครงของเก่าทั้งหมด คือบูรณะใหม่หมดเลย
ช่วยตลอด
ครับ สาธุชนคนใดนี้ที่รับชมนะครับรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับผมสกลเดชนะครับวันนี้ก็มากราบพระคุณเจ้าและสอบถามว่าภายในวัดจะมีงานอะไรบ้างและตอนนี้หลวงพ่อกำลังสร้างเขาเรียก
วิหาร
วิหารอยู่นะครับท่านใดที่มีแรงบุญแรงศรัทธานะครับไม่ว่าทหารตำรวจข้าราชการพ่อค้าแม่ค้าประชาชนนะขอเชิญนะครับติดต่อเบอร์พระคุณเจ้าและอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับสาธุชนคนใจบุญทั่วประเทศนะครับมาวัดสามโก้แห่งนี้ได้บุญอิ่มใจกระทบไหล่ดาราด้วยครับวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจะพบกับพวกผมนะครับดาราศิลปินนะครับพระเอกนางเอกศิลปินมากมายนะครับ จะมาร่วมบุญกับที่วัดแห่งนี้ภายในวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็วันที่ สิบห้า นะครับก็ยังมีการละเล่นของทางวัดอีกมากมายโดยเฉพาะวันที่ สิบหก ด้วยนะครับ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชมและชมรายการอยู่มากราบไหว้และมาทำบุญเป็นงานพระป่าด้วยนะครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญนะครับปีนี้นะครับเป็นปีที่หลวงพ่อจัดงานบุญวันสงกรานต์เพื่อฉลองวิหารหลังนี้นะครับขอเชิญสาธุชนคนใจบุญนะครับมาร่วมบุญใครที่มาไม่ได้ครับก็ติดต่อเบอร์พระคุณเจ้าและขึ้นหน้าจอเอาละครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายวันนี้ผมสกลเดชต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกับผมอาทิตย์หน้านะครับเวลาดีๆมีสาระประโยชน์มากมายลาพระคุณเจ้าด้วยครับลา คณะกรรมการด้วยครับ
เจริญพร